พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 12 ข้อที่ 18 บันทึกว่า มีบางคนที่คำพูดพล่อยๆของเขาเหมือนดาบแทง แต่ลิ้นของปราชญ์นำการรักษามาให้ ข้อคิดจากพระวจนะ จงระวังคำพูด 1. คำพูดดีมีพลังสร้างสรรค์ 2. คำพูดร้ายมีพลังทำลายล้าง 3. คำพูดที่ดีเรียกคนตายให้ฟื้นได้ คนห่อเหี่ยวได้มีกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่ คนเจ็บปวดปางตายก็เยียวยารักษาได้ด้วยคำดีๆ 4. คำพูดที่ร้ายฆ่าคนเป็นให้ตายได้ในบัดดล คำพูดร้ายเป็นอาวุธร้ายทำลายกันและกัน 5. จงให้คำของเรานำการรักษาเยียวยา ไม่ใช่นำการทำลายให้เกิดความย่อยยับ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ